สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจกับดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะรัฐบาลจับมือเอกชนผลิตกระดูกเทียมไทเทเนียมนวัตกรรมทรัพย์สินทางปัญญาไทยช่วยรักษาทหารกล้าชายแดนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาช่วยฟื้นฟูร่างกายกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเร็วขึ้นนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมมือกับบริษัทเมติคูรี่จำกัดผู้ผลิตกระดูกเทียมและอุปกรณ์ช่วยผ่าตัดมอบแผ่นปิดกะโหลกเทียมไทเทเนียมออกแบบเฉพาะบุคคลและกระดูกมือเทียมไทเทเนียมเฉพาะบุคคลเพื่อช่วยเหลือทหารแนวหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน4รายโดยผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะจำนวน3รายและผ่าตัดข้อมือจำนวน1รายซึ่งเป็นการรักษาที่มีความแม่นยำสูงด้วยการออกแบบกระดูกที่มีขนาดจำเพาะกับสรีระผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยฟื้นฟูร่างกายได้ดีขึ้นและสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็วซึ่งปัจจุบันมีจำนวนผู้ป่วยสะสมในประเทศที่รอรับการรักษาด้วยเครื่องมือแพทย์ในกลุ่มนี้กว่า 100,000 คนสำหรับบริษัทเมติคูลี่จำกัดเป็นหนึ่งในบริษัทสตาร์ทอัพของไทยที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสร้างธุรกิจและสร้างคุณประโยชน์ต่อสาธารณะเคยได้รับรางวัล Global Award สาขาเทคโนโลยีการแพทย์จากองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกเมื่อปี 2567 และได้รับความคุ้มครองสิทธิบัตรแล้วในหลายประเทศเช่นสหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสหภาพยุโรป ทั้งนี้ขนาดตลาดทั้งโลกของเครื่องมือแพทย์ในกลุ่มนี้มีมูลค่าประมาณ 2.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สามารถนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยในระยะยาว นายอนุกูลระบุว่าการร่วมมือในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ของไทยที่มีความพร้อมช่วยเหลือฟื้นฟูรักษาผู้บาดเจ็บและเป็นการนำทรัพย์สินทางปัญญาไทยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในมิติสังคมและเศรษฐกิจสอดคล้องกับนโยบายไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทยทั้งนี้การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากลและผลิตได้เองในประเทศทดแทนการนำเข้าถือเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายและงบประมาณของรัฐช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตตามปกติและแข็งแรงได้อีกครั้ง รัฐบาลพร้อมสนับสนุนทุกนโยบายเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนคนไทยให้ยั่งยืนค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะในส่วนของนายพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน เพื่อส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยมาตรการนี้จะช่วยตอบสนองความต้องการแรงงานของนายจ้าง และสถานประกอบการทั้งในภาคการผลิตและบริการ โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. เห็นชอบแนวทางการบริหารจัดการคนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้อง โดยผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าว 4 สัญชาติ ลาว กัมพูชา เมียนมา และเวียดนามที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และมีหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางที่หมดอายุ หรือมีรอยตาประทับ แต่การอนุญาตทำงานหรือการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดลง แต่ไม่ได้เดินทางออกนอกราชอาณาจักร หรือระยะเวลาการอนุญาตยังไม่สิ้นสุดลง แต่ทำงานกับนายจ้างโดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ยังรวมถึงคนต่างด้าว 3 สัญชาติ กัมพูชา ลาว และเมียนมาที่เข้าเมืองผิดกฎหมายก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะให้ความเห็นชอบ และต้องการทำงาน อนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว เพื่อทำงานได้ 1 ปี 2. เห็นชอบแนวทางการนำเข้าแรงงานต่างชาติอื่นๆ ผ่านระบบ MOU เพื่อเป็นทางเลือกเพิ่มเติมให้กับนายจ้างและสถานประกอบการในการบริหารจัดการกำลังคนในระยะแรกจะเริ่มนำเข้าแรงงานสัญชาติศรีลังกา ด้านนายสมชายมรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางาน กล่าวว่า กรมการจัดหางานได้กำหนดแนวทางการดำเนินการบริหารจัดการคนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องดังนี้ 1. นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อพร้อมคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวและชำระเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานเป็นเวลา 15 วัน 2. จัดเตรียมเอกสารตามที่กำหนดในแบบคำขอ เช่น ใบรับรองแพทย์ หลักฐานการประกันสุขภาพ หรือหลักฐานการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตน แล้วแต่กรณี ยื่นให้สำนักงานจัดหางานจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ภายใน 60 วัน 3. ให้คนต่างด้าวต้องไปดำเนินการจัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 1 สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด หรือสถานที่อื่นที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำหนดภายใน 60 วัน กรณีคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานตรวจคนเข้าเมืองครั้งแรกภายใน 60 วัน และหลังจากนั้นให้รายงานตัวทุก 60 วัน 4. ให้คนต่างด้าวสัญชาติลาว เมียนมา และเวียดนาม หนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ สามารถขอรับการตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว เท่าระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตทำงาน ณ สถานที่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำหนด กรณีไม่มีหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง ให้ดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งเอกสารดังกล่าว และไปขอรับการตรวจลงตราสำหรับการจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติ และออกบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ให้กรมการปกครองและกรุงเทพมหานครดำเนินการตามกฎหมายปกติ นอกจากนี้สำหรับผู้ติดตามซึ่งเป็นบุตรของแรงงานต่างด้าวที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์ จะมีสิทธิ์อยู่ในราชอาณาจักรตามสิทธิ์ของบิดาหรือมารดา โดยให้ผู้ติดตามหรือบิดามารดา จัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติ นับตั้งแต่บิดาหรือมารดาได้รับอนุญาตทำงาน หากผู้ติดตามมีอายุครบ 18 ปี และประสงค์จะทำงาน จะได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยเป็นกรณีพิเศษอีก 60 วัน เพื่อยื่นขออนุญาตทำงาน นายสมชายกล่าวว่าทั้งนี้การดำเนินการของคนต่างด้าวทั้งสองกลุ่ม จะสามารถดำเนินการได้หลังจากประกาศกระทรวงมหาดไทย และประกาศกระทรวงแรงงาน โดยมีผลบังคับใช้แล้ว หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน โทร 1694 ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เตือนประชาชนระวังมิจฉาชีพ เปิดบัญชีหลอกรับเงินบริจาคช่วยทหารชายแดน เสี่ยงสูญเงินและข้อมูลส่วนบุคคล นายเวทางพ่วงทรัพย์ โฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยว่ากระทรวงดีโดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ได้ตรวจสอบพบข่าวที่เกี่ยวข้องประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากสถิติตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2568 ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ตรวจพบการเผยแพร่ข่าวปลอม และข้อมูลบิดเบือนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง มากถึง 44 เรื่อง และพบมิจฉาชีพฉวยโอกาสในการเผยแพร่ข่าวปลอม แอบอ้างเป็นกองทัพหรือหน่วยงานทหาร ขอรับการบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อนำไปให้ความช่วยเหลือแก่หน่วยทหารในพื้นที่ชายแดน ที่ผ่านมา AFNC ได้ตรวจพบข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับการขอรับบริจาคช่วยเหลือทหาร และได้เผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบแล้ว ดังนั้นขอให้ประชาชนตรวจสอบที่มาของแหล่งข่าว โดยเลือกเชื่อ แชร์ข่าว และข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เป็นทางการเท่านั้น ขอเตือนว่าประชาชนไม่ควรสแกน QR Code หรือดาวน์โหลดลิงก์ต่างๆที่ต้องสงสัย หรือยังไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจน เพราะอาจเป็นการติดตั้งแอปดูดเงินและข้อมูลส่วนตัวโดยไม่ตั้งใจ รวมทั้งหากนำข้อมูลไปเผยแพร่ โดยไม่มีการตรวจสอบ อาจเป็นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ เข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากประชาชนพบข่าวน่าสงสัย ข้อมูลบิดเบือน สามารถแจ้งเบาะแส และตรวจสอบข่าวปลอมได้ที่ โทรสายด่วน 1111 ต่อ 87 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะ การประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดภูมิภาคอินโดแปซิฟิก Chief of Defense Conference Short เป็นการประชุมผู้นำทางทหารของกองทัพจากประเทศต่างๆ ในภาคพื้นอินโดแปซิฟิก ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้กองบัญชาการกองทัพไทยเป็นเจ้าภาพ ครั้งที่ 27 ร่วมกับ US Indo-PACOM ระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 สิงหาคม 2568 ณ โรงแรมดุสิตธานีหัวหิน โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพลเรือเอกซามูเอล ปาปาโร ผู้บัญชาการ US Indo-PACOM เป็นเจ้าภาพร่วม โดยมีการเพิ่มกิจกรรมในการประชุมที่นอกเหนือจากการประชุมช็อตครั้งก่อน เช่น Young Leader Session ที่เป็นโอกาสให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการ US Indo-PACOM ได้พบปะกับกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่จากแวดวงการเมือง การทหาร รวมทั้งนิสิตนักศึกษา เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นในด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ และ Short Retreat Session สำหรับให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่เข้าร่วมการประชุม ได้แลกเปลี่ยนมุมมองและกลไก ที่จะนำไปสู่การพัฒนาความมั่นคงในภูมิภาคได้อย่างยั่งยืน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการใจถึงใจค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สำหรับในวันนี้ดิฉันสาวรักษ์คำหวาน และทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธาน จะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือ จับมือ60 ล้านมือ ร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคง ยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา